สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับครูแนนกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับหัวข้อ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่น่าสนใจ กับเรื่อง สัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโต บาย ครูแนนทิพราภา โรงเรียนสังทองวิทยาจังหวัดกระบี่ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ 1. นักเรียนสามารถอธิบายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ได้ 2. นักเรียนสามารถเขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโตได้ค่ะ สัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโตนะคะ เป็นสัตว์ที่มีวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มี4ระยะนั่นเองค่ะ ซึ่งในคาบนี้นะคะ ครูก็จะมาอธิบายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่น่าสนใจเพิ่มเติมด้วยค่ะ สัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโต เป็นสัตว์บางชนิดเมื่อฟักออกจากไข่แล้ว ตัวอ่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จนเมื่อถึงตัวเต็มวัยจะมีลักษณะเหมือนพ่อแม่ ซึ่งสัตว์เหล่านี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างการเจริญเติบโตเป็นระยะ สามารถเห็นได้ชัดเจน เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างสมบูรณ์ ได้แก่กบ ยุง ผีเสื้อ ซึ่งได้อธิบายไปแล้วในคาบที่แล้วนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกค่ะ เป็นต้นนะคะ สัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโตนะคะ ในวันนี้ครูก็มีวัฏจักรชีวิตที่น่าสนใจค่ะ มาอธิบายเพิ่มเติมกับนักเรียนกันนะคะ ซึ่งเป็นวัฏจักรชีวิตของกบค่ะ ก่อนอื่นไปรับชมคลิปวิดีโอวัฏจักรชีวิตของกบกันเลยค่ะ
วัฏจักรชีวิตของ กบ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เคโรจะพาไปดูวัฏจักรชีวิตของกบกันนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย ในช่วงฤดูฝนจะเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของกบ กบจะส่งเสียงเรียกร้องหากันเพื่อที่จะผสมพันธุ์กัน เช้าวันรุ่งขึ้น กบจะออกไข่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ฟอง หลังจากออกไข่ก็จะปล่อยเมือกออกมา จะเห็นไข่ลอยอยู่ในน้ำ หลังจากไข่มีอายุได้1วัน ไข่จะฟักตัวกลายเป็นลูกอ๊อด จากนั้นจะเริ่มมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จะเห็นลายบนตัวมากขึ้นในช่วง 14-21 วัน จนอายุประมาณ 25 วัน จะเริ่มมีขาหลังและขาหน้าออกมา หลังจากนั้นลูกอ๊อดหางเริ่มหด และโตเต็มวัยเป็นกบที่สมบูรณ์ ก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องวัฏจักรชีวิตของ กบ
ก็ได้รับชมคลิปวิดีโอวัฏจักรชีวิตของกบ กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวม ของวัฏจักรชีวิตของกบกันค่ะ เริ่มจากระยะที่1นะคะ ไข่กบค่ะ ไข่กบนะคะเกิดจากระยะที่ เซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้กลายเป็นไข่กบ โดยไข่นะคะจะมีรูปร่างกลม มีเมือกหุ้มช่วยไข่ลอยอยู่บนผิวน้ำได้ ซึ่งเป็นระยะเวลา1สัปดาห์ ก็พัฒนาเป็นระยะที่2ค่ะ ระยะลูกอ๊อดหรือลูกอ๊อดวัยอ่อน จะมีหัวโต มีหาง หางจะยาว หายใจทางเหงือก เป็นระยะเวลา 7-10 สัปดาห์ และพัฒนาเป็นระยะที่3ค่ะ ระยะลูกกบหรือลูกอ๊อดวัยแก่นั่นเอง จะเริ่มมีขางอกออกมานะคะในระยะนี้ ซึ่งขาคู่หลังจะงอกออกมาก่อนค่ะ ตามด้วยขาคู่หน้า หางนะคะจะค่อยเล็กและสั้นลงเรื่อยๆ แล้วก็ปอดก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นเพื่อการหายใจ ซึ่งเป็น ระยะเวลา 10-12 สัปดาห์นะคะ ที่จะเจริญเติบโตเป็นระยะที่4ค่ะระยะของกบตัวเต็มวัยค่ะ เมื่อกบตัวเต็มวัยนะคะ โตเต็มที่แล้วนะคะ เหงือกก็จะหายไปค่ะ การหายใจก็จะใช้ปอดแทน และรับออกซิเจนทางผิวหนังได้ด้วย ส่วนหางนะคะ ก็จะหดสั้นและหายใจ พร้อมที่จะดำรงชีวิตทั้งบนบกและในน้ำ เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองค่ะ กบตัวเต็มวัยนะคะ ก็พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ ออกลูกออกหลาน เกิดหมุนเวียนซ้ำไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรชีวิตของกบค่ะ ต่อไปนะคะ สัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโตนะคะ ก็เป็น อีกวัฏจักรชีวิตหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจก็คือวัฏจั กรชีวิตของยุงนะคะ ก่อนอื่นก็ไปรับชมคลิปวิดีโอของวัฏจักรชีวิตของยุง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วงจรชีวิตของยุงกันก่อนค่ะ
ยุงลาย ชอบวางไข่ในแหล่งน้ำนิ่งและใส หรือภาชนะที่มีน้ำขังทั่วไป ระยะที่เป็นไข่ ไข่ของยุงลายมีลักษณะรีคล้ายกระสวย ในระยะแรกไข่จะมีสีขาวนวล ต่อมาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและเป็นสีดำสนิทภายใน1วัน ใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน ไข่จะแตกออกและกลายเป็นลูกน้ำ ระยะตัวอ่อน เป็นระยะที่ไม่มีขา ที่ส่วนอกจะมีขนาดใหญ่กว่าส่วนหัว ส่วนท้องยาวเรียว ประกอบด้วยปล้องจำนวน 10 ปล้อง ใช้เวลาประมาณ 4-5 วัน รุ่นนั้นจะกลายเป็นตัวโม่ง ระยะตัวโม่ง ยังเป็นระยะที่ไม่มีขา มีเปลือกหนาหุ้มลำตัว รูปร่างคล้ายเครื่องหมายจุลภาค ใช้เวลาประมาณ 1-2 วัน ตัวโม่งจะกลายเป็นยุงลายโตเต็มวัย ระยะโตเต็มวัย ยุงลายตัวเมียเท่านั้นที่จะกัดและดูดเลือดจากคน เพื่อนำโปรตีนจากเลือดไปใช้สำหรับการสร้างไข่ เมื่อยุงมีอายุ 2-3 วัน ยุงจะเริ่มออกหาอาหาร ยุงลาย1ตัวสามารถวางไข่ได้ประมาณ 500 ฟอง นั่นคือสามารถเพิ่มยุงลายตัวใหม่ได้ถึง 500 ตัว
ก็ได้รับชมคลิปวิดีโอวัฏจักรชีวิตของยุงกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมนะคะของวัฏจักรชีวิตของยุงกันค่ะ เริ่มจากระยะที่1นะคะ ระยะไข่ค่ะ ไข่ยุงนะคะจะเรียงตัวเกาะกันเป็นแพอยู่บนผิวน้ำ ยุงนะคะจะวางไข่ครั้งละประมาณ100ฟอง ระยะฟักไข่จะอยู่ประมาณ2วันนะคะ ก็จะออกมาเป็นระยะที่2ค่ะ ระยะลูกน้ำ ลูกน้ำนะคะจะฟักออกจากไข่ ลูกน้ำจะเกาะที่ผิวน้ำ โดยห้อยหัวอยู่ใต้น้ำ เพื่อหาอาหารกิน และใช้เวลา 7-10 วันค่ะ พัฒนาไปเป็นระยะที่3 ระยะตัวโม่ง ตัวโม่งจะหัวโตอย่างเห็นได้ชัด จะลอยตัวนิ่งๆที่ผิวน้ำ ระยะตัวโม่งจะหยุดกินอาหาร และเป็นระยะสุดท้ายที่ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำค่ะ จะใช้เวลาประมาณ 2 วัน เพื่อตัวอ่อนที่อยู่ภายในนะคะ เจริญเติบโตเต็มที่ก่อนที่จะลอกคราบออกมาเป็นระยะที่ 4 ค่ะ ระยะตัวเต็มวัย ซึ่งยุงตัวผู้นะคะจะมีอายุสั้นกว่ายุงตัวเมียค่ะ ประมาณ 7 วัน แต่ยุงตัวเมียจะมีอายุประมาณ 30 ถึง 45 วันค่ะ ซึ่งพร้อมที่จะวางไข่ออกลูกออกหลาน เกิดหมุนเวียนซ้ำไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรชีวิตของยุง หรือวงจรชีวิตของยุงนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นวัฏจักรชีวิตที่น่าสนใจนะคะ ที่ครูนำมาอธิบายเพิ่มเติมกันค่ะ วันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำเช่นเคยนะคะ แต่สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ